แข่ง
พวกนี้ล็อกไอ้ยาซีเลียวอ่ะ
どこに行こうともリングの中が私の帰る場所よ。
ซีเลียวอ่ะกูยิงสวนไงนั่นไอตัวข้างคาวอ่ะตอม <laughs> กูเคาะแปะแปะแปะ
今回のチャンピオンを紹介します。
ยิงกูไม่โดนท่าลูกไอ้เหี้ยหัวร้อนเลยอะ
俺を認識した頃には俺はそこを立ち去ってるし、お前はこの世を去ってる。
เอาลืมเลือกตัว
มึงก็เล่นตัวเดิมไม่ใช่เหรอ
ว่า
ไอ้เหี้ยมาสัน ไอ้เหี้ย ขำอ่ะ
虫が入るからちゃんと
เราเล่นเป็นด้วย
หมอสามตัวเลย
あっちに行くのが
ไอ้เหี้ยขำจริงว่ะไอ้เหี้ยไอ้มึงตัวสแกน
ไอ้เหี้ยหมอสามตัว
ไอ้เหี้ยแต่มึงเล่นมาสันไอ้สัตว์เอ้ย เรียบร้อยเกมนี้ไอ้เหี้ยแพ้
เฮ้ยพี่ดูถ่วงว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแพ้ไอ้สัตว์เอ้ยมาสัน โอ้ยน้ำตาไหลแล้วกูไอ้เหี้ย
เอาแล้วมันลงเหมือนกันอีก
อะไรอะอะไรกูได้กดอ่ะ มีคนมาวะ ไม่มีมีคนเปิดกล่อง ไม่มีไม่มีไม่มีก็เหี้ยแล้วครับ มี ดวงบ้านอะ โอ้โห